ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ก็จะพา มาทำการซ่อมตรวจเช็คซ่อม ทีวีซัมซุง 23 นิ้วรุ่น UA 23F 403 AR ครับผม ซัมซุง 23 นิ้ว ตรวจเช็คซ่อมตอนนี้ก็ได้ทำการแกะฝาแล้วนะครับ ทำการซ่อมโดย ช่างกบเหมือนเดิมครับผม ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ ตรวจเช็คซ่อม เจ้าเก่าที่เดิม รู้สึกว่าพัดลม จะแรงนิดนึงอันนี้ เอาไว้รองหน้าจอครับเป็น แผ่น paper แกะฝาแล้วนะครับแล้วก็จะทำการ คลายน็อตออกมาดู ลูกค้าบอกว่าได้ยินเสียงตุบ ตุบ ตุบไม่ใช่ลำโพงนะครับตุบเป็นเสียงระเบิดตุบ มองไปก็เจออะไร แปลกๆแล้วนะครับ พอแล้วยังเสีย นี่ไงครับดูเอาเลยนะครับผม สึกจะเบลอๆแป๊บหนึ่งครับผม เห็นไหมครับผม แป๊บหนึ่ง แตกด้วย นี่ไงครับ เป็น STR นะครับตัวนี้ มี6ขา7ขานี่ แตกเลยนี่อันนี้ R นี่ก็ไม่ R นี่ก็ไม่อันนี้เป็นชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ใส่ไว้ก่อน เป็นชุดภาคจ่ายไฟ นี่ C filter นี่เห็นแล้วนะครับที่มันไหม้ ระเบิดออกมาเลยนี่ ตัวเจ้าปัญหา เจอแล้วที่มันระเบิดแล้วก็มี R ค่า 0.36 0.36 โอห์ม ก็มี C แตก C ตรงนี้แตกด้วย C ความถี่ สูง C เกี่ยวกับความถี่สูงแล้วก็ R เหมือน R fill R ป้องกันไฟกระชาก แล้วก็มี STR เดี๋ยวผมแกะเอาก่อน ทำการแกะแป๊บหนึ่งครับผม ดูแป๊บหนึ่ง มันชอบ อยู่ขึ้นมาแต่ การแกะแป๊บหนึ่งครับ ถอดมาแล้วตัว แกะน็อตแป๊บหนึ่ง แตกระเบิด เนี่ยเสียงแตกระเบิดของชุดจ่ายไฟดัง เพี้ยเลยลูกค้าบอก แกะช็อกเก็ตก่อน แกะยากแกะอีกแท้ อันนี้เป็นชุด backlight ครับ แกะชุด backlight ออกก่อน โอเคครับ มาดูใกล้ๆเลยครับผม ครับโอ้โห ดำปีเลยครับเนี่ยตรงนี้ ดำมาก ตรงนี้ดำปีเลย ไม่ดำได้ไงแตกขนาดนี้ชุด ดูออกก่อน นี่ไง ตรงนี้แหละ ตัว ที่มัน ระเบิด เจอเลยตัวเจ้าปัญหา STRW อะไรเดี๋ยวขอซูมแป๊บนึง STRW อะไรไม่รู้ แป๊บนึง นะครับ จะให้ดู STRW อะไร เป็น STRW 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 6052S 6052S ตัวนี้ 7 แอมป์นะครับ STRW เบอร์นี้ 7 แอมป์ แล้วก็ R ตัวนี้ด้วย R ตัวนี้ด้วย R ตัวนี้ก็เป็น R 0.36 0.36 โอห์มครับผม แล้วก็ C ตัวสีฟ้าครับ C ตัวสีฟ้านี่ด้วย อันนี้ก็แตกระเบิดแตกด้วยครับตรงนี้ มือถือเลนผมมัน รู้สึกว่ามันจะปรับเหมือนเบอร์ไงไม่รู้ มันปรับไม่ได้ก็เลยต้องใช้ตัว เลนส์ไอ้ตัวนี้ช่วย เดี๋ยวหาเบอร์นี้ก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับผม เป็นเบอร์ STR W6053N กับ R 0.47 เอ้ย 0.4 อะไร 43 โอห์ม ไม่ใช่ 47 ใส่ได้นะครับ 43 47 3 36 อะไรประมาณนี้ ขอให้เป็น 0. ตัวนี้ 9 แอมป์นะครับ ตัว STRW 6 ตัวของมันน่ะ 6052 ตัวนั้น ตัวเดิมๆมัน 6052S ตัวนั้นจะประมาณ 7 แอมป์แทนได้ครับ ถ้าเป็นเบอร์นี้มาแทนตัวเบอร์ 6053S หรือ N เนี่ย ลงท้ายด้วย S หรือ N นี่ ถ้าตัวนี้มาเอาตัวนี้มาแทนเบอร์นี้ไม่ได้ครับ เพราะแอมป์มันต่ำกว่า แต่ถ้าเอาเบอร์สูงเนี่ยไปแทนตัวเบอร์ต่ำได้ครับ ขอให้ ต้องดูด้วยขาเหมือนกัน แล้วก็ ขนาดเป็นตระกูล 60 นะ 60 แทนกันได้หมด 6,000 เป็นตระกูล 60 6053 ก็คือ 6,053 ตั้งแต่ 6,000 53 54 56 อะไรแทนกันได้ แต่ต้องเอาเบอร์สูงไปแทนเบอร์ต่ำแต่ถ้าเอาเบอร์ต่ำๆเบอร์ต่ำก็คืออย่าง52ไปแทนเบอร์53นี่ไม่ได้ เพราะว่าแอมมันต่ำเราก็ต้องใช้ แอมสูงไปแทนแอมต่ำได้ครับขอเป็นเบอร์ มันคล้ายๆกัน ตระกูลเดียวกันครับใช้แทนกันได้หมด นี่ครับวิธีการทดแทน STRW ผมก็จะทำการแกะเดี๋ยวเขาแกะ ถอดอะไรแป๊บหนึ่ง พอดีเวลามันจะเยอะไปหน่อย การถอดอะไรก็จะไม่ได้ดูนะครับก็จะถอดออกมาแล้วก็จะใส่ให้ดู ถอดง่ายๆครับ ถอดพวกนี้ออกแล้วก็ถอดอะไรพวกนี้ อันไหนที่มันมีไม่มีก็ต้องหาเบอร์แทนได้แต่เบอร์แทนก็ต้อง ค่าสูงกว่า อย่างสมมติ STR ตัวเนี้ย ก็เหมือนที่ผมบอก ส่วน R ตัวนี้ก็เป็น R ที่ว่า เรียกว่าอะไรล่ะ
สารชุดที่สอง
การช็อต คือคล้ายๆกับว่าถ้ามี เอาง่ายๆเดี๋ยวยังไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ขอถอดแป๊บหนึ่ง ก็ได้ทำการ เปลี่ยนออกมาแล้วครับอะไร พอดีถ้าเกิดว่า ดูช่วงเปลี่ยนอะไรมันอาจจะเวลาเยอะไปหน่อยนะครับผม แบตก็จะหมดด้วยครับผม ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ ใส่ ตัว นี่แหละ ใส่STR W6053N ตัวนี้ตัวใหม่แล้วก็ใส่ ตัวนี้ 0.443 ครับ แล้วก็ C ตรงนี้ มันแตก ฟิวตรงนี้ด้วยนะครับ ฟิวตรงนี้ เป็นฟิวไฟ300มาจ่ายขาหนึ่งของ STR แล้วก็ฟิว input ตรงนี้ขาด แล้วก็ไดโอดบิดก็ช็อตด้วยครับตัวนี้ ครับ ไดโอดบิดตัวนี้ ช็อตด้วย ช็อตเยอะมากเลยนี่ครับอะไรเก่า มีSTR 60 STRW 6052S ตัวนี้ ระเบิด แล้วก็ฟิว ฟิวตัวนี้4 แอมป์แล้วก็ฟิวนี้ฟิว input 220 โวลต์ฟิวตัวนี้ฟิว300 โวลต์ฟิว2 แอมป์ตัวนี้ แล้วก็ไดโอด bridge ครับไดโอด bridge 2 แอมป์ผมใส่4 แอมป์4 แอมป์400 โวลต์ ที่ใส่ตัวนี้4 แอมป์400 โวลต์ อันนี้2 แอมป์600 โวลต์ ขอให้แอมป์สูงก็โอเคหรือแอมป์เท่ากันครับโอเคเลย ตัวขนาดเท่ากันใส่ได้ครับแอมป์สูงกว่าหรือแอมป์เท่ากันได้หมดครับ แล้วก็มีพวกนี้ พวกชิป เป็นไดโอดเป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับแล้วก็ เป็น C ความถี่สูงตัวนี้ด้วยครับ แล้วก็เป็น ชิปเหมือนทรานซิสเตอร์ SMD อ่ะนี่พวกนี้ อันนี้เป็น RSMD เอ้ยไดโอด ซีเนอร์ไดโอด SMD แล้วก็ซีเนอร์ไดโอด SMD 3 ตัวทั้งหมดมันมี 4 ตัว ทั้งหมดมี4 ตัวแต่พอดีอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้ครับ แล้วก็ R 0.36 ด้วย รู้ทิ้งไปไหน เสียเยอะมากเลย ลูกค้าบอกว่าอยู่ดีๆดังตุ๊บเลย นี่แหละอะไรครับเสียเยอะมากแต่เป็นพวกชิปพวกตัวเล็กๆน้อยๆพวกนี้ที่เป็น SMD อย่างเงี้ย ตัวเล็กๆเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ อันนี้มันเหมือนทรานซิสเตอร์ SMD นะครับตัวนี้ มี3ขาเนี่ย มี2ตัวและอีกตัวหนึ่งมันแตก ตัวหนึ่งมันแตกไม่รู้หายไปไหนมันมีทั้งหมด4ตัว และอันนี้ก็เป็นไม่ใช่ไดโอดนะครับ เป็นซีเนอร์ 3 ตัวเลย เบอร์มันก็คือเทียบหาใน Google เอาครับว่าเบอร์นี้ต้องใช้อะไรแต่ ผมไม่มีเบอร์แบบนี้ผมก็ต้องหาเบอร์แทน เป็นเบอร์เดียวกันล่ะค่าเดียวกันแต่ว่าต้องหา เป็นตัวธรรมดาแทนตรงนี้เป็นแบบชิปตัวนี้ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์ SMD แบบชิปนะเป็นซีเนอร์ ก็ซีเนอร์ ให้ดูเบอร์ที่ผมแทน นะครับ ตัวนี้ที่ผมแทนนี่เป็นเบอร์นี่ที่ผมแทน เอาเป็นซีเนอร์พวกนี้มาใส่แทนนี่จริงๆมันเป็นแบบ3ขาหรือแบบตัวนี้เป็นแบบ2ขาแบบนี้เป็นคล้ายๆกันกับตัวนี้ แต่ว่าผมหาไม่มีแบบนี้ก็เลยต้องหาเบอร์แทนอันนี้ก็แทน ส่วน2ตัวนี้ที่เป็นแบบ3ขาเหมือนทรานซิสเตอร์ชิป ตัวนี้ก็หามาแทนเห็นไหม มันเป็นซีเนอร์ตัวแดง modify เลยครับผม ค่าเท่าเดิมนะครับ ต้องหาค่าเท่าเดิม แต่ว่าเอาเป็นแบบตัวใหญ่มาใส่ เป็นแบบตัวธรรมดามาใส่ ตัวนี้ก็ใช่ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นี่ที่เป็นขา มันจะเป็น3ขาตัวนี้ อันนี้เป็นไดโอดครับ ตรงนี้ ตรงขา2ไปกราวไปไฟลบไปลบอ่ะ ขา2ไปลบ ตัวนี้ลงไฟลบ แล้วก็จะมี R ตรงนี้ มีขามัน เป็น R 0.36 36 โอห์มอ่ะ ผมใส่เป็น 0.47 นี่ขามัน2ขา จุดนี้เขาเรียกว่า ชุด Protect OCP ขา2เป็นชุดป้องกัน กระแสเกิน ถ้ามีกระแสเกินหรือSTR ช็อตนี่ มันก็จะทำให้ ซีเนอร์ไอไดโอดตัวนี้ ช็อตลงกาวช็อต R 2 R ขาตรงนี้ก็ช็อตนี่เดี๋ยวจะให้ดู R ครับแป๊บนึง Modify ใส่ได้ครับ อันนี้ก็ Modify ปกติเป็น 0.36 ก็ใส่เป็น 0.43 อันนี้เป็น 6.2 เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เป็นไดโอดตัวนี้ไดโอดจริงๆมันติดปิ้นเนี่ยนี่ตัวแดงๆผมใส่ 1N 4 1N 4148 ตัวเนี้ยเป็นไดโอดอันนี้ก็ค่าเดิม STR ก็เปลี่ยนค่าให้แอมป์สูง เดี๋ยวดูข้างหลัง ครับ ข้างๆตัวนี้ ตัวที่ผมใส่ปกติจะเป็น ตัวนี้เป็นซีเนอร์นี่ก็เป็นซีเนอร์ที่ผมใส่ ซีเนอร์ตัวนี้ค่า15 โวลต์ตัวนี้ก็15 โวลต์ ตรงคำว่า ZDM 802 อันนี้ก็ ZDM 803 ตัวนี้ ZDM 803 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ไม่ใช่ อันนี้เป็น ZDM เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ อันนี้ ZDM 803 โทษทีครับ อันนี้ ZDM 803 ตัวนี้ 6.2 โวลต์ 6.2 โวลต์ใส่ได้เลย อันนี้ ZDM 802 อันนี้ อะไรเนี่ย แป๊บนึงครับผม เมื่อกี้มองตัวเลขผิดนะครับ ตัวเลขตัวนี้มันอยู่ข้างในนี่ตัวนี้ อันนี้ 802 ZDM 802 ZDM 801 นี่ ZDM 802 ZDM 801 มี 801 กับ 802 ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็น 803 ตัวนี้ 6.2 โวลต์ 2 ตัวนี้ 15 โวลต์ แบบ 3 ขา แต่ตัวนี้เป็นแบบดำๆแบบเหมือน R ตัวเนี้ย แต่เป็น Zener ไดโอดเป็นแบบเนี้ย แต่ 6.2 ส่วนตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ มันเป็นไดโอดแบบ 3 ขาเหมือนกัน เป็นแบบไดโอด ใส่ได้เลยครับ โมตามนี้ได้เลย ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นก็ทำได้ครับ อื่นก็ทำได้ ต่อไปก็ จะทำการวัดไฟทำเสร็จแล้ว ทำการวัดไฟแป๊บนึง พอเสียบปลั๊กแล้วทำการวัดไฟ เวลาทดสอบ power supply อย่างเงี้ยหรือทดสอบอะไร เกี่ยวกับพวกทีวีขยาย power amp อะไรก็ช่างเราก็ต้องผ่านโหลด มีหลอดผ่านด้วยนะครับแบบเนี้ย อันนี้ผมจะใช้ที่หลอดเดียวนะครับ เพราะหลอดนี้ก็100 วัตต์ หลอดนี้ก็100 วัตต์เป็น2หลอด จะปิด อันนี้ผมมีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ปิดหลอดหนึ่ง ปิดหลอดนี้ เปิดหลอดนี้ เปิดก็เหลือ100 วัตต์ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก ปึ๊บ ถ้ามันช็อตมันจะไฟจะสว่าง อันนี้ถือว่าปกติ มาแล้วนะครับ จะทำการวัดไฟ 5 โวลต์ก่อน ไฟ 5 โวลต์ออกไหม นี่ไง 5 โวลต์ออกแล้วครับผม แล้วก็ 13 โวลต์ ซัมซุงจะมี 13 โวลต์ด้วย แป๊บนึงครับผม มี 13 โวลต์ 3 โวลต์อยู่ตรงนี้ นี่ไง 3 โวลต์ก็ออก มันจะมี 5 โวลต์กับ 13 โวลต์ของซัมซุง ของ LG จะมีแค่ 5 โวลต์ โอเคครับ ออกแล้วครับ ถือว่าผ่านครับผม จะทำการทดสอบเอาไปไว้ เอาบอร์ดไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับ แป๊บนึงครับผม การประกอบเอาบอร์ดไว้ที่เดิมก่อนแป๊บครับ แล้วก็วัดไฟดูก่อนว่า มีไฟ ที่มันค้างหรือเปล่า ไม่มีไฟค้าง มีแค่ 10 โวลต์ แล้วก็ ไม่เป็นไร แล้วก็เอาใส่เลย อันนี้ไฟ 13 กับไฟ 5 โวลต์ออกแล้วนะครับ เก็บอะไรเก่าก่อนนะครับ เป็นคลิปเป็นอะไรเยอะมาก กองไว้แถวนี้แหละ เสียบ backlight แล้วก็เสียบสายแพรไปเมนบอร์ด ขันน็อตแป๊บหนึ่งครับผม ให้มันแน่นก่อนแล้วค่อย เปิดดูหน้าจอ เป็นหมู่หรือเป็นจ่าก็ดูครับผม ผมว่าน่าจะเป็นสารวัตรเลยแหละ เอาแล้วนะครับ เสียบไฟผ่านด้วยนะครับ หลอดติดแล้วนะเห็นไหม ติดแล้วกระพริบซัมซุงจะกระพริบกระพริบแล้วก็ติด backlight ก็ติดแล้วตรงนี้ เปิดให้ดู เปิดยากมากจอเล็ก สไลด์สไลด์ ชึบ นาน ติดแล้วโอเคครับมีตัวหนังสือขึ้น แป๊บหนึ่งครับ ขอเสียบอินพุตแป๊บหนึ่ง
ค่ะยากมากเลย
รู้สึกว่าภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะก็เวลาจะซื้อกางเกงเนี่ยก็จะดึงไม่ขึ้น
น่าจะเกี่ยวกับจอนะครับ ติดแล้วครับ
ค่ะเพราะว่ามันจะติดอยู่ตรงช่วงต้นขาแล้วก็
เกี่ยวกับจอ
ค่ะเริ่มตั้งแต่ตรงช่วงต้นขาตรงนี้ดึงสะโพก
สีไม่ค่อยสวยเลย อันนี้จอแน่นอนครับผม
ยากมากเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะแล้วก็เลย
ชุดจ่ายไฟนะ
ลองมา
เกี่ยวกับจออย่างเดียว
ใส่อารยาดู
เป็นไงคะ
ภาพออกมาประมาณนี้ครับผม
ก็ เดียวเลยค่ะ
ปื้ดเดียว มืดเดียวดึงขึ้นแล้วสวยแบบนี้เลย ซึ่งคุณผู้ชมหลาย
ก็ขอจบ
ๆคนเนี่ยก็หุ่นประมาณแบบพี่แอนเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันงั้นคุณแม่คุณป้าก็จะแบบประมาณเนี้ยต้นขา
คลิป หรือจบการแนวทางการตรวจเช็คซ่อม ทีวีซัมซุง 23 นิ้ว
มีปัญหาสะโพกแต่พี่แอน confirm ว่าดึง
เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
สะโพกได้เลย
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ก็เวลาลงคอเราดึงขึ้นได้ใช่ไหมคะที่เป็นซิปเป็นกระดุมอะ
สวัสดีครับ